นี่ภาพเบิ่งร่องรอย
รถตกคลองพี่น้อง
รถเก๋ง ตกคลอง ถ้ามัน
น้องโดนห้วยน้ำใส รถเก๋งพี่น้อง
พยายามประคับประคอง รถขึ้น
ปีนทองโอ้เหมือด
มันขึ้นบ่ได้พี่น้องเพราะมัน เป็นหน้าผานั่น
รถเสียนยก
พี่น้อง มันก้มรถอยู่ น้ำไหลนี่โอกาส
ผู้รับเหมาก็ซื้อหายว่าเวทขอบสะพาน
ตาย
น้อง ตรงไปเลย
คือว่าไหลกัน
เห็นมั้ยเนาะ
คลองมันยังไหลนะพี่น้องน้ำไหลก็คือว่า
โอเคโอเค
โอกาสเสียชีวิต หลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าถ้าคนเฮาบ่ถึงข้าวมันก็บ่ตายอยู่
คนขับเจ็บบ่ คนขับวะ
บ่จักคือกันครับ
ถึงข้าวนั่งอยู่ซื่อมันก็ตาย
ขึ้นอยู่ดอกขึ้นอยู่ดอก เดี๋ยว มันต่อไปกับเอก มันถือคอไปนี่
ว่ามันมีขอบ
มันถือคอไป
บอกชัดเจนนะ
ขอบคอนเวิร์ตคอนเวิร์ต ระวังเด้อระวังเด้อ
ของธรรมดา ก็ต้องมีขอบบอก ว่านี่เป็นคลองน้ำ
เอายกมาโลดยกมาโลด ระวังระวังคนเด้อทั้งคนเด้อระวังระวังเคียนระวังเคียน
นี่ละนี่ละ ก็นี่ละ นี่
เอามาสาธิตที่ล่ะยังว่า
แล้วแจ้งลง
เอามาสาธิตนี่ห้อยแล้วลงคน นี่บ่
ไปเอาน้ำ
ไม่ได้เอาเลย
ไปไก่เคียนไปไก่เคียน
เจ้า
บ่ทันได้เฮ็ดใหม่บ่ทันได้เฮ็ด
เด้อเคียน บางรถได้
บ่
มันผิด
มันจะใส่มาเฟื่อง
เดี๋ยวลงนี่ละลงนี่ละ
เสียงผิด รถเขียนนะมันหนัก รถเก๋งก็มันตันกว่าอยู่ได้เนี่ย
รถเกิดพี่น้อง
มันตัน
แล้วมาสาธิตก็ยังบ่มา
โอเคโอเคระวังเขียนระวังเขียนเด้อ
บ่กล้ามาเลยสาธิตเลย
เดี๋ยว
มีขอบบอก จักสิว่าจังได หน่วยงาน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
รับผิดชอบ ซึ่งมันแล้วมันทั่วตัวนี่ก็ได้
ยิงไป โอเค มาเลยมาเลยขึ้นมาเลย
บ่เป็นหยังหลาย
เดี๋ยว เอา โอเคโอเคเล็กเล็กเล็กคนเล็กกัน
ป่าอย่าง
คนเจ็บบ่พ่อคนเจ็บบ่ คนเจ็บอยู่บ่
ประมาณนี้นะครับผม
ฮะ เอา
เดี๋ยว
โอเคโอเค